แม่เลี้ยงเดี่ยวนำลูกไปฝากเลี้ยง สุดท้ายสมองบวม ร่างกายฟกช้ำส่ง โรงพยาบาล แพทย์ให้ทำใจ เชื่อถูกพี่เลี้ยงทำร้าย แจ้งตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุด สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบหก แม่ท่านหนึ่ง อายุ ยี่สิบหก ปี ชาวตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่า ลูกชายอายุหนึ่งขวบสองเดือน ขณะนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แรกเริ่มนำส่งด้วยอาการหมดสติ ไม่รู้สึกตัวตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แม่เด็กเล่าว่า ตนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลิกกับสามีตั้งแต่ลูกยังอยู่ในครรภ์ ตนต้องหางานทำ มีคนแนะนำให้นำลูกไปฝากเลี้ยงที่สถานที่รับเลี้ยงเด็กของหญิงคนหนึ่ง อายุ สามสิบสาม ปี ในพื้นที่ ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ตนจึงได้เดินทางไปดูสถานที่รับเลี้ยงเด็กดังกล่าว มีผู้ใหญ่อยู่รวมกันหลายคน มีผู้ปกครองคนอื่นคนอื่น นำลูกมาฝากเลี้ยงอยู่ก่อนแล้ว สองถึงสาม คน ดูแล้วสถานที่ดูสะอาดสะอ้าน น่าที่จะนำลูกมาฝากเลี้ยงได้ จึงทดลองนำลูกไปฝากเลี้ยงก่อนเป็นรายวัน วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเมื่อ สาม วันก่อน หากไม่มีปัญหาอะไร ค่อยตัดสินใจฝากเป็นรายเดือน เพื่อตนจะได้ไปทำงาน สอง วันแรก เหตุการณ์ปกติไม่มีอะไร แต่พอวันที่สาม วันที่ แปด กุมภาพันธ์ หลังพาลูกไปส่งได้ไม่นาน หญิงที่รับเลี้ยงเด็กโทรมาหาตน บอกว่าลูกมีอาการผิดปกติ ตัวเกร็ง มีเลือดไหลออกมาทางปาก นอนกัดลิ้นตัวเอง พร้อมส่งภาพถ่ายอาการลูก มาสอบถามอาการจากตน พอเห็นท่าไม่ดี จึงรีบเดินทางไปที่สถานรับเลี้ยงเด็ก เมื่อไปถึงพบว่าอาการลูกหนักมากแล้ว ไม่รู้สึกตัวแล้ว ตามตัวมีรอยฟกช้ำ ตนจึงรีบอุ้มลูก ส่งโรงพยาบาลหนองแค เมื่อหมอที่โรงพยาบาลหนองแค ตรวจดูอาการเบื้องต้นแล้วรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นใส่เครื่องช่วยหายใจ แล้วรีบส่งต่อมารักษาที่โรงพยาบาลสระบุรีในทันที แพทย์โรงพยาบาลสระบุรีนำเข้าเครื่องสแกนสมอง ผลแจ้งให้ทราบว่าลูกสมองบวม อาการค่อนข้างวิกฤต มีเลือดออกที่ตา และตามร่างกายมีรอยช้ำบวม ขอให้ทำใจที่น้องอยู่ได้ ก็เพราะเครื่องช่วยหายใจและยา โอกาสที่น้องจะกลับมามีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขอให้ตนทำใจ แม่บอกว่าสิ่งที่ยังค้างคาใจคือ ลูกตนปกติร่าเริงดี ไม่มีโรคประจำตัวใดๆ เหตุใดจู่ๆจึงอาการหนักได้ขนาดนี้ จึงได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอกสถิตพงษ์ศรีอ่อนรอง สวสอบสวน สถานีตำรวจภูธรหนองแค ให้เข้าไปตรวจสอบหาพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด จากสถานรับเลี้ยงเด็กที่เป็นบ้านของพี่เลี้ยงรายนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก ขณะที่หญิงผู้รับเลี้ยงเด็กได้เดินทางมาเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลสระบุรีด้วยเช่นเดียวกัน ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเพิ่งรับเลี้ยงน้องมาได้เพียงสามวันเท่านั้น วันเกิดเหตุแม่ลูกนำน้องมาส่งในช่วงบ่ายโมง ซึ่งที่บ้านตน มีแม่และแฟนของตน และมีเด็กที่รับเลี้ยงไว้อีกสองคน จู่ๆน้องก็มีอาการเกร็ง เลือดไหลออกทางปาก ตนเองกลัวว่าเด็กจะชัก จึงได้ใช้ช้อนงัดปากไว้ แต่น้องได้คายออก ตนจึงได้โทรถามแม่ลูกว่า ลูกเคยมีอาการกัดลิ้นตนเองไหม แม่ลูกก็ตอบกลับมาว่าไม่มี จากนั้นตนก็ถ่ายรูปลูกที่นอนอยู่ส่งกลับไปให้ดู เมื่อถามแม่เด็กกลับไปว่า แบบนี้ปกติใช่ไหม ซึ่งแม่ลูกก็ตอบว่าปกติ ถ้าหายใจอยู่ไม่มีอะไรหรอก และยังกล่าวอีกว่า พี่ไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรหรอก ตนมีหลักฐานการแชทคุยกันทุกอย่าง ขณะที่บ้านพักเด็ก จังหวัดสระบุรี กรมกิจการเด็กและเยาวชน ส่งผู้แทนมาดูแลแม่เด็กช่วยเหลือ พาไปพบพนักงานสอบสวน และดูแลด้านที่พัก และสวัสดิการด้านอื่นๆ เป็นการเยียวยาผู้ได้รับความเดือดร้อนตามสิทธิและกฎหมายต่อไป เนื้อหาข่าวจากโหนกระแส